เขาเพิ่มทุนเพราะว่ามันมีการเติบโตรองรับชัดเจนครับที่เขาชนะมาเจ็ดสิบเอ็ด
อืม
สาย ตอนนี้เขามีทั้งหมดประมาณ แปดสิบ กว่าสาย เขาต้องลงทุนรถใช่ไหมแล้วก็มี
ใช่
operating cost ใช่ไหมรถเนี่ยประมาณเกือบเจ็ดล้านในทั้งหมดมี
ใช่ใช่
เจ็ดสิบเจ็ด แต่เขาได้ เจ็ดสิบเอ็ด อีก หกสายเนี่ยไปอยู่กับอีก
ก็เกือบหมดอ่ะ
สอง เจ้า เจ้าหนึ่งได้ สี่ เจ้าหนึ่งได้ สอง ผมคิดว่าเขาคงตั้งใจจะให้ได้แค่นี้แหละก็ลงทุน
อ่า เออ
หกจุดแปด ล้าน break even เนี่ยเอาแค่ว่า
เออ
ยี่สิบ บาทนะ เฉลี่ยนะ
อืมเออ
ยี่สิบ บาทต่อคนวันหนึ่งก็ สองสามร้อย คนไม่เยอะนะสองสามร้อยคนเนี่ย
อืม ไม่เยอะ
ผมบอกเลยผมคำนวณดูแล้วเนี่ย หกจุดแปด ล้านน่ะ break even ไม่เกิน สาม ปี
ไม่เดี๋ยวก่อนนะพี่หมูคำนวณว่ามันจะได้เดือนละล้านเลยเหรอเดือนละล้านหรือว่าปีละล้าน
สามสี่ปี ไม่แต่ไม่ใช่เดือนละล้านจะโอ้ยว่าเราเดือนละล้าน
ปีละล้านใช่ไหม
คุณเอก ปีละล้านแต่ว่า cash flow มันจะเยอะกว่านั้นไงเพราะมันมีค่าเสื่อมใช่ไหมคุณเอกเวลาเราคิดเราคิดเอ่อว่าจุดคุ้มทุนกี่ปีเราจะเราจะรวมไอ้กระแสเงินสดเป็นหลักใช่ไหมเราไม่ได้ดูที่กำไรนะ
อ่าใช่ ใช่ อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้ากระแสเงินสดอ่ะสามปีคุ้มทุน
อ่าแต่ว่าแต่ว่าตัวตัวเน็ตเนี่ยตัวเน็ตมันจะบันทึกกำไรตั้งแต่ปีแรก
ก็แปลว่าปีหนึ่งอ่ะ อาจจะสักสี่ห้าห้าปีอะไรอย่างเงี้ยอ่าใช่ใช่เพราะว่ามันไม่มีอย่างอื่นมันก็ตัดรถก็ประมาณเจ็ดปีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อืมอืม
ก็หกก็ตีตีสักปีละเกือบล้านไม่ไม่ถึงหรอกฮะเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าเขาจะมีภาษาอังกฤษก็เรียก
ปีละล้านเจ็ดสิบเจ็ด อืม
salvage value อะอะไรนะค่าซาก
ค่าสร้างใช่
อ่าประมาณสักสองสามล้านฮะ เพราะว่ารถบัสเนี่ยจริง
ได้ขนาดนั้นเลยเหรอค่าสร้างสองสามล้านเลยเหรอ
ไม่คุณเอกรู้ไหมจริงๆรถบัสเนี่ยมันวิ่งได้สิบห้าปีนะ
แล้วตัดเจ็ดปีใช่ไหม
แต่เขาว่าตัดบัญชีเจ็ดปี
เหรอค่าสร้างสองสามล้านเลยเหรอ
แต่การตัดบัญชีเจ็ดปีคุณก็จะเหลือค่าซากถูกเปล่า ไม่ใช่ศูนย์
แบต ใช่แต่ว่าค่าสร้างรถแบตเตอรี่เนี่ยเกินเจ็ดปีค่าสร้างนี่เท่ากับสามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์ราคารถเลยเหรอ
เอ้า ก็เพราะว่าคุณแค่เปลี่ยนแบตเตอรี่คุณก็วิ่งต่อได้อีกอีกเท่าหนึ่งอ่ะ
อ๋อ อ๋อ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 
แล้วผมถามคุณว่าอีกเจ็ดปีคุณว่าแบตเตอรี่ถูกไหม
ถูกลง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 
เอาแน่นอนมันถูกลงอยู่แล้วแต่ถูกลงเท่าไหร่เท่านั้นเอง
อ่าอ่าอ่า
ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณคุณมีรถเจ็ดปีแล้วคุณใช้ได้อีกเจ็ดปีนะ
อืม
แล้วคุณเปลี่ยนแบตเตอรี่นะคุ้ม
อืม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 
อาจารย์นี่ผมเอาแค่เจ็ดปีแล้วกันคิดเร็วๆอะเนาะ
เออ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 แล้วก็
ผมบอกสรุปแล้วกันว่าแปดสิบกว่าสายเนี่ยก็ตีซะ สายละล้านเนี่ย ก็คุณก็
เออ เจ็ดสิบล้านปีหนึ่ง
ก็ เออเจ็ดแปดสิบล้านนะน้อยๆอ่ะเออ
อืมอืมอืม
แต่จริงๆมัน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 ควรมันควรจะเยอะกว่านั้นเพราะว่าเพราะว่าอย่างที่ผมบอกอะ break even มันสั้นกว่านั้นผมตีแบบเร็วๆเนาะ
อืมอืม
เอออันนี้อันที่หนึ่งนะ
อ่า
อันที่สองคือผมคิดว่าเขาเพิ่มทุนเนี่ยมันเพิ่มแค่บาทเดียวนะ
อืม อืม
คุณเอกพาห้าบาทนะคนจะงงนะทำไมเพิ่มบาทเดียว
อืม อืม อ่าอ่าอ่า
แปลว่าอะไรรู้ไหมการเพิ่มแบบนี้ไม่ได้เพิ่มเพราะตั้งใจเอาเงินถูกไหม
อืมอืม
แต่เพิ่มเพราะอะไรครับ เพิ่มเพื่อต้องการสมนาคุณผู้ถือหุ้น
จริงๆจริงๆมันมีรู้อ่ะว่าทำไมเทคนิคการแล้วแล้วผมว่าคนที่อยู่
อ่ารู้ก็รู้
คนคนอยู่ในตลาดมานานรู้อยู่แล้วว่าวันนี้ทำไมมัน ceiling เออ
แล้วก็ทำฐานให้มันใหญ่ แล้วต่อไปมันก็จะมีอย่างอื่นต่อไปอันนี้แน่นอนทุกคนคงจะเดาได้อันนี้ผมผมคิดว่าเดี๋ยวติดตามกันต่อไปไม่ไม่ยากหรอกครับเกมพวกนี้มันไม่ได้มันไม่ได้เป็นเกมที่
เออแต่ไม่อยากวิจารณ์อย่างนี้ก่อน เออ เออ เออ
ซับซ้อนอะไรเนาะ
เออไม่ไม่ได้ปั่นหุ้นนะแต่มันเป็นเกมเกมเขาเรียกว่าเกมเกมที่ทำให้ราคาตลาดที่มันดีอ่า
นะ เพราะเขาต้องใช้เงินไง คุณแม่คุณเอกเขาต้องใช้เงินในการลงทุนเอ่อคันละหกล้านเจ็ดล้านเนี่ยคุณคูณเข้าไปดิ
อืม อ่า ครับ ครับ
สองสามพันคันเท่าไหร่อ่ะ
ครับ
หมื่นกว่าล้านนะ
เออใช่ใช่แล้วแล้วจากไหนอะพี่หมู
ก็นี่ไงก็นี่ไงที่คุณพูดอ่ะแล้วเขาจะทำอะไรต่อไปนั่นแหละก็นั่นแหละ
อืม <laughs>
ถึงเขาจะกู้ได้แน่ๆเนี่ยก็กู้สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เองไม่เยอะหรอกเขาเขาเขาก็ต้องลงเงิน
อ่าแต่เขากู้ได้อยู่แล้วเพราะเขามีใบประมูลได้ไง
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไง สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็หลายพันล้านถูกไหม
ถูกครับ ถูกครับถูกครับ
อ่าเพิ่มทุนเสร็จเขาก็มีสัก สองพันเก้าร้อย ล้านหุ้นมั้ง
ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะใช่ป่ะ
อืมอืม
เออเพราะฉะนั้นเขาเขาก็ต้องมีอีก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  step หนึ่งอ่ะอ่าพูดง่ายๆแล้วกันผมว่าหลายท่านคงเดาถูกแต่สิ่งที่ผมอยากจะพูดอย่างนี้คือการไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวปลายน้ำใช่ไหมที่พูดตรงนี้เพราะว่าอย่างนี้ครับ
ครับ อืม อืม ใช่ครับ แต่แต่ยังไม่ได้เชียร์
เขาอ่ะ
บี วาย ดี ใช่ไหมวันนี้ที่พูดมาทั้งหมดไม่ใช่ บี วาย ดี
จริงๆผมว่ามันมาหมดแหละทั้ง อี เอ ทั้งการไอ้ เน็ก เนี่ยไม่ใช่การคุณพูดผิด
อันนี้ต้องการอธิบายว่าทำไม บี วาย ดี มันขึ้นมา
ใช่
อ่าโอเค
แล้วก็ต้องการอธิบายต่อไปว่าทำไม เน็ก ขึ้น
อ่าทำไมเน็กขึ้นเชิญ
เพราะเพราะข่าวไม่ได้เกี่ยวกับ เน็ก นะวันนี้ ไม่ได้ข่าวไม่ได้ เน็ก ไม่ได้ข่าวของ เน็ก แต่ เน็กขึ้น
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้
เออทำไมเน็กขึ้นอืม
แล้วก็ อี เอ ก็ขึ้น วันนี้
ครับ
Century ไม่เบรกคือ Century พอดี แต่จริงๆระหว่างวันก็ขึ้นไปสิบร้อยห้าร้อยจุดห้าถ้ามันยืนร้อยหนึ่งเนี่ยแสดงว่าไปต่อแน่นอน
ครับ ครับ
เชื่อผมดิ
ครับ
เน็ก เนี่ยถ้ายืนยี่สิบเดี๋ยวไปแน่นอนคุณเชื่อผม
อืม
อ่าอันนี้สิ่งที่พื้นฐานคืออะไรครับก็นี่ไง
อืม
บี วาย ดี บีวายดี
ครับ
เนี่ยเขาจะมีรถอีก ประมาณ สองพัน กว่าคันปีนี้แปดร้อยปีหน้าพันกว่า
อืม
ต้องซื้อใครฮะ ซื้อ เน็ก
อ่า
ต้องซื้อผ่าน เน็ก
ใช่ แล้ว
แล้วเน็ก จะต้องไปให้ใครผลิตครับ
อี เอ
แน่นอน อี เอ ต้องผลิตทั้งแบตทั้งรถ
อืม
นี่ฮะก็
คือคือ
นี่ก็คือสมการ
คือผมว่าการวางภาพใหญ่ขององค์กรทั้งหมดเนี่ยผมว่าเก่ง ผมพูดตรงๆนะ
โอ้โหต้องเรียกว่าเซียนเลย
มันเหมือน มันเหมือนอินทัชกับแอดวานซ์อ่ะมันเหมือนอินทัชกับแอดวานซ์อ่ะแต่แต่ไม่ใช่ในมุมที่กราฟเข้าไปซื้อนะอีกมุมในช่วงที่เขาวางแรกๆอ่ะ
ไม่ใช่อันนี้อีกมุมหนึ่งแล้วก็
เออในมุมที่เขาวางแรกผมว่าคนวางโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยเก่ง
ผมจะแทผมจะเพิ่มเข้าไปอีกเมื่อกี้ผมพูดอะไร Smile Bus ถูกไหม
ใช่
ที่ชนะประมูลแต่มี Smart Bus อีกอันหนึ่งนะ
อ่า อืม
Smart Bus เนี่ยเป็นรถสีน้ำเงินอ่อน
ไม่ใช่น้ำเงินเข้มนะน้ำเงินอ่อน
ไม่ใช่น้ำเงินเข้ม แต่สีน้ำเงินเหมือนกันสีฟ้าแล้วกันเลยสีฟ้าเนาะอ๋อ
อ่าสีฟ้าเป็นรถอะไรอธิบายหน่อย
เวลาหิวนะสีฟ้าเวลาหิวนะ สีฟ้าครับแล้วก็ smart อะไรนะ Smart Bus เนี่ยก็ อี เอ ถือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้
ครับ
เขาก็มีวิ่งอยู่ประมาณ
อืม
สิบยี่สิบ สาย
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยเขาก็จะสามารถเพิ่มรถได้ไปถึงสามร้อยกว่าคันเกือบสี่ร้อยปัจจุบันเขาวิ่งอยู่แค่หนึ่งร้อยสิบสองคันเองนะ
อืม
เพราะนั้นผมสรุปอย่างนี้แล้วกันว่าทั้ง Smart บวก Smile เดี๋ยวคุณเคยดูนะผมเดานะเกมเนี้ย
ครับ
Smart จะมาบวก Smile
อ่า อ๋อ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 
เอา Smart ก็เป็นของ อี เอ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ สมาย
Smile เป็นของใครฮะ
อืม
คุณก็คิดตัวเองแล้วกัน
เออ
เพราะฉะนั้น Smart บวก Smile เนี่ยทั้งหมดก็จะประมาณ สามพัน กว่าคัน
โอ้ก็เยอะมากนะ น่าจะเป็น
เยอะมากเลยคุณประมาณเอ่อประมาณร้อยสายขึ้นอ่ะ ผมถามว่าในกรุงเทพอ่ะมีรถมีรถเมล์กี่สาย
ผมว่านะ ก่อนหน้านี้มีร้อยกว่าสายป่ะเมื่อเมื่อก่อนหน้านี้
น้องเมย์เมืองไทยเอ้ยไม่ใช่เมืองไทยกรุงเทพเนี่ยปริมณฑลเนี่ยมีสองสามร้อยเองทั้งหมดอ่ะ
ใช่แต่ในมุมของเอกชนนะที่รวมกันนะยังไม่เคยมีใครรวมกันร้อยร้อยกว่าสายเหมือนเหมือนนี้ไม่เคยมีนะ
ไม่มีครับอันนี้ต้องเรียกว่าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียก paradigm shift คือแบบเปลี่ยนอุตสาหกรรมไปเลย
ก็ก็เล็กกว่าคสมกอ่ะเอางี้อ่ะแค่เล็กกว่าขสมกแต่ใหญ่กว่าทุกอันอ่ะ
ภาพอ่ะ ไม่แต่คุณรู้ไหมว่าต่อไปขสมกมันจะหดตัวเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าบางสายที่ทับซ้อนน่ะกรมขนส่งอ่ะเขาจะไม่ให้ขสมกวิ่งเพราะขสมกเนี่ยหนึ่งวิ่งด้วยรถที่ไม่มีประสิทธิภาพควันดำมั่งอะไรบ้างแพงด้วยขาดทุนตลอดเพราะว่ารถมันเก่า
อืม ครับ โอ้
แล้วก็มันเป็นรถน้ำมันแล้วก็มันมันเอ่อเสียค่าซ่อมบำรุงสูง
อืม ครับ อืม
มันมีสายอย่างยกอย่างสายเจ็ดเนี่ยมันเดิมขสมกเขาวิ่งมาประมาณ สามสี่สิบ ปีแล้ว
ครับ
แล้วปัจจุบันเลิกไปแล้วนะ
อ๋อเหรอมันมีหลายสายเลิกอ่ะผมจำไม่ได้แต่สายที่ผมเคยขึ้นสมัยเด็กๆยังไม่เลิก
ใช่ เพราะเพราะว่า เอกชนได้แล้วคนนี้เขาก็อยากให้เอกชนเนี่ยรันไอ้ไอ้ไอ้รถที่มันดีกว่า
ครับ
คือผมผมพูดให้มันแฟร์ดีกว่านะ
อืม
เอ่อคือข้อดีคือคุณได้รถดีสะอาดประสิทธิภาพสูงแล้วคุณก็ได้
อืม อืม
อี วี
อืม
ถูกไหมครับเอ่อแล้วคุณก็แบบอาจจะแต่ข้อข้อเสียนะต้องบอกก่อนนะข้อเสียคือค่าค่ารถมันจะแพงขึ้นหน่อยหนึ่ง
ครับ
อย่างคุณวิ่งคุณขึ้นขสมกที่ไม่มีแอร์ที่แบบควันดำๆอ่ะนะ
อืม อ่า
คุณอาจจะจ่ายสักแปดบาทสิบบาท
อ่า
อันเนี้ยคุณจ่ายสิบห้าบาท
ก็จะแพงขึ้นแต่มันติดแอร์ไงมันก็มันก็เหมือนปอสมัยก่อนนะ
ยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทอันนี้ อ่าแล้วแหละแต่ว่าระยะทางแต่ว่าคุณจะได้คุณภาพสูง ทั้งคุณภาพชีวิตคุณภาพบริการคุณภาพสังคมและที่สำคัญคือผมคิดว่าเดี๋ยวพอเขาเพิ่มจำนวนรถเนี่ยไอ้การรอรถที่นานเนี่ยมันก็จะค่อยๆลดลงไปเองอะครับเพราะว่าเขาจะเพิ่มจำนวนนี่เยอะมากเลยอย่างที่ผมอธิบายไง
อืม มันมันเหมือนอะไรรู้ป่ะพี่หมูแต่ว่ามันดีกว่ามันมีช่วงหนึ่งในสมัยพวกเราเด็กๆอ่ะถ้าจำได้มันมีปอใหม่ๆอ่ะแล้วมันก็เริ่มมีให้เอกชนบางสายมาทำอ่ะแต่แต่ครั้งนี้มันใหญ่กว่าเยอะมันคล้ายๆกันคล้ายๆกัน
ครั้งนี้คืออย่างนี้ครับภาคภาครัฐเนี่ยเขามองว่าขสมกก็ยังต้องทำนะแต่ว่าเหมือนกับกึ่งกึ่งเหมือนกับตอนเขาปล่อยตัวไออุตสาหกรรมไฟฟ้าคุณเอก
ครับ อืมอืม
คืออี แก เคยทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลือสักสี่สิบห้า
ใช่เหมือนให้กราฟทำอ่ะ
คือยังปล่อยให้ให้ให้ อี แก ทำอยู่นะ
อืม
แต่ว่า ก็ให้เอกชนมาร่วมเพราะว่ามันจะได้มีประสิทธิภาพอย่างไฟฟ้าแล้วมันก็จะได้ดีผมคิดว่ามันดีกับกับผู้บริโภคโดยภาพรวมแต่ว่าอย่างที่ผมเรียนอ่ะในระยะสั้นท่านอาจจะแบบรู้สึกว่ามันราคามันสูงขึ้นอะไรเงี้ยก็ก็อันนี้อันนี้ผมคิดว่ารัฐเขาอาจจะต้องไปดูแลตรงนั้นหน่อยนึงอะไรเงี้ยอันนี้ผมผมก็ไม่รู้นะ
ใช่ใช่เข้าใจ อืม อืม อืม
แต่เอาเป็นว่าถ้าเรามาชุดที่หนึ่งเนี่ยผมก็อยากจะบอกว่าผมว่า อี เอ มันไปหนึ่งร้อยยี่สิบสองของผมอ่ะผมว่าไม่เกินเดือนหนึ่งก็เห็นแล้ว
หมายถึงว่ามันจะกินรอบนี้เลยเหรอร้อยยี่สิบสองไม่พักเลยไปรอบนี้เลยใช่ไหมไปรอบนี้เลย
ใช่ นี่มันพักนี่มันพักมานานแล้วนะคุณเอ
ใช่ใช่แต่ว่าบางคนก็บอกว่า
คุณเอก
แต่ต้องยอมรับว่าพี่หมูเนี่ยอัพเป็นราคาร้อยยี่สิบสองเนี่ย ผมว่าตอนนั้น aggressive มากนะ aggressive มากนะแล้วก็
ใช่ ไม่ไม่ aggressive หรอกครับตอนนี้แล้วนี่ร้อยหนึ่งแล้ว
ใช่แต่ว่าในตอนที่อัพสิในตอนที่อัพ
ใช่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 ตอนนั้นผมจำไม่ได้ราคาเท่าไหร่มาแปดสิบเองมั้งเจ็ดสิบแปดสิบอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า แปดสิบกว่าบาทถ้าผมจำไม่ผิดเออแต่ว่า พอแล้วพี่หมูยังย้ำว่าคือรอบนี้เลยใช่ไหมเพราะถ้ารอบนี้เนี่ยมันก็ไม่เกินเมษาหรอกถ้ารอบนี้นะใช่ไหม
ใช่ อาจจะสงกรานต์หลังไปอะไรเงี้ยเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า เดี๋ยวคุณจะเห็นข่าวอีกเรื่องของการส่งรถผลิตรถผลิตแบตเต็มที่ขยายโรงงานแบต
ครับ อืม
โอ้ยอะไรสารพัดสารเพเดี๋ยวมันจะตามมาเองอ่ะ
แล้วไอ้ไอ้แร่ลิแร่ลิเธียมหรือเปล่าที่ราคามันขึ้นไม่ไม่มีผลต่อเขาเลยเหรอ
มีก็เมื่อกี้ผมเคยพูดไปไงฮะว่ามันจะทำให้ราคาต้นทุนขึ้นราวๆสักแบตเตอรี่ขึ้น
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ว่าแบตเตอรี่มันคือครึ่งหนึ่งของรถก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเนื่องเขาผมคิดว่าเขาคงจะขึ้นราคาได้บ้าง
อ๋อ อืม
อันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะฮะแล้วก็ประเด็นที่สองคือเอ่อ margin อาจจะลดไปนิดหน่อยผมเรียกอย่างนี้แล้วกัน
ครับ อืม
ที่ที่ผมพูดว่าเอ่อเขาขายรถเนี่ยปกติเขาจะได้ คันหนึ่งก็สักล้านกว่าบาทเนาะตอนนี้อาจจะลดลงไปนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่นิดหน่อยเนี่ยเนื่องจากจำนวนมันเยอะไงคุณเอกโดย economy of scale เข้ามาปุ๊บเนี่ยเอ่อลงแบตเขาจะขึ้นจากหนึ่ง
ครับ ครับ อืม
หนึ่ง หนึ่งกิกะวัตต์เนี่ยเป็นสี่
ครับ
เป็นสี่เพราะว่าตอนนี้แค่ทำรถบัสอะไรพวกนี้เดี๋ยวก็คุ้มแล้วเดี๋ยวจะมีอีกเดี๋ยวผมจะบอกให้มีอีกช็อตต่อไปคือรถบรรทุกนี่ยังไม่มี
โอ้ เดี๋ยวก่อนนะขอตรงนี้ช้าๆนิดนึงหนึ่ง
ยังไม่ได้นับรถบัสรถบรรทุกเลยนะ
ใช่ใช่แต่หนึ่งกิกะวัตต์จะเป็นสีนี้เมื่อไหร่เนี่ยเร็วนะเนี่ย
ไม่เกินปีหน้าเขาเขาประกาศปีนี้แน่นอนเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ
โอ้เร็วนะเร็วนะ คือคือไอ้หนึ่งกิกะวัตต์ไปเป็นสี่กิกะวัตต์นี่เยอะนะ
เพราะ demand ที่ที่สร้างขึ้นมาเนี่ยสี่เนี่ยมันมันใช้เองหมด รถบัสเนี่ยประมาณสองสามร้อยสองสามพันคันก็คือหนึ่งกิกะวัตต์แล้วคุณเอก
อืม ใช่แต่เขาจะเพิ่มเป็นสี่นะพี่หมู
ใช่ใช่เพราะว่าเดี๋ยวมีรถบรรทุกยังไง
โอ้ อ๋ออ๋ออ๋อ
อันที่สองคือรถบัสเนี่ยจริงๆเขาผลิตได้มากกว่านี้แล้วผมอย่างที่ผมเรียนตลาดรถบัสปีหนึ่งอ่ะน้อยที่สุดเลยนะ แปดพันนะ
อืม อืม
หมายถึงมีเอกชนมีอะไรที่เหลือเพราะตอนนี้ที่ผมทราบคือเขาเจรจากับเอกชน
อืม
พวกกลุ่มใหญ่ๆอ่ะคุณผมว่าถ้าผมพูดคุณรู้จักหมดอ่ะ ฤทธิ์ในตลาดก็มีไม่ฤทธิ์ก็มีแต่ส่วนใหญ่จะฤทธิ์ในตลาดบอกงี้ดีกว่าผมถามคุณว่าอุตสาหกรรมอะไรไม่ใช้รถบรรทุกครับ
เออ อ่าอ่า
ไม่มี อ่ะผมยกตัวอย่าง
อืม
Food and Beverage Commerce ใช้หมดอ่ะ
อืม อืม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 
คุณเอก transport ใช่ไหมพวกเนี้ยแล้วเขาใหญ่เขามี
ครับ
fleet หรือว่าจำนวนรถเนี่ยประมาณสักแปดร้อยคันพันกว่าคัน สองพัน คัน
ครับ
แล้วเวลาเขาจะเปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวคุณคอยจับตาดูเขาจะเปลี่ยนทีนึงทั้งเซตเลยคุณรู้ว่าเพราะอะไร
อืม เพราะอะไร
เพราะว่าน้ำมันมันแพง
อืม
หนึ่งเขาเปลี่ยนเนี่ยเขาได้คุ้มนะฮะข้อสองคืออะไรรู้ไหมครับเอ่อไอ้ค่าไฟตอนนี้มันถูกนะเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยกำหนดไว้ที่
อืม ครับ ในในในประเทศไทยในประเทศไทย
ไม่ไม่หมายถึงเฉพาะ อี วี
เอออืม
คือเขาเขา fix ไว้ที่สองบาทหกสิบไง
ครับ
เพราะฉะนั้นค่าไฟจริงๆเขาก็อาจจะโดนไม่เกิน สี่ห้า บาทเพราะจน สี่ห้าบาทเนี่ยอุ้ยถ้าเทียบกับน้ำมันตอนนี้นี่ต่างกันหลายเท่าหลายเท่าอ่ะโอ้อันที่สามก็คือ
อืม ครึ่งหนึ่งอ่ะ
image อีกบริษัทใหญ่ๆเนี่ยถ้าคุณเปลี่ยนเป็น
อืม
อี วี เนี่ย image คุณดีขึ้นเยอะ อี เอส จี อะไรคุณเนี่ยขึ้นเลยแปลว่าคะแนนคุณนี่กระโดดเลยนะหมายความว่าอะไรรู้ไหมครับ valuation
แต่และแต่เทคโนโลยีเนี่ยเอ่อในเรื่องของการใช้รถบรรทุกเนี่ยตอนนี้มันก็ได้สบายเรียบร้อยเรื่องเกียร์เรื่องขึ้นโค้งขึ้นเขานี่สบายมาก
ได้หมดแล้วครับเทคโนโลยีไม่ใช่ปัญหาครับอ่า
อืม
ไม่ใช่ปัญหาครับปัญหามันก็คือแค่จริงๆเรื่องที่ผมวันนี้ที่มันเกิดเนี่ยผมผมก็พูดไปตั้งนานแล้วเนาะเพียงแต่ว่าผมบอกแล้วผมไม่รู้วันไหน
อืม อืม
ใช่ไหม
ครับครับ
พอเขาประกาศปุ๊บมาเลยทีเดียวเลยเนี่ยแต่ถามว่าผมผมไม่ทราบบอกวันไหนเป๊ะแต่ผมแค่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งหลายครั้งมันก็แปลกนะว่าบางคนก็บอกอ้าวเนี่ยอย่างวันนี้ บี แอล ดี Ceiling อย่างเงี้ยหรือว่าอย่างเน็ก
อืม
เนี่ยก็ขึ้นมาอย่างเงี้ยถามผมว่าเอ๊ะทำไมมันนี่จริงๆผมว่าตลาดมันยังกล้าๆกลัวๆนะคุณเอกดูดิมันบวกแค่หนึ่งจุดเนี่ย
อืม ตลาดตลาดซึมตลาดโอ้ตลาดตอนนี้ซึม
โอ้ย ถ้าคุณคิดดูถ้าตลาดตอนนี้ดีนะ
อืม
คุณเห็น เน็ก ไปนู่นแล้ว เอ เอ ไปไหนถึงไหนแล้ว
อืมอืมอืม
ใช่ไหมแต่นี่มันตลาดมันยังแบบ ต้องเรียกว่าโหมดกล้าๆกลัวๆนะ
อืม
เออแต่ผมก็ยังเชื่อว่า
ก็ก็ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นน่ะ
กล้าๆกลัวๆเนี่ยเราเรายังสามารถมีหุ้นที่ถือแล้วกำกำแล้วก็ต้องกำไรนะครับ
ครับ ครับแปลว่าแปลว่านี่คือพี่หมูกำลังอธิบายหุ้นทั้งสามตัวทั้ง บี วาย ดี ทั้ง อีเอ
เอาเป็นว่าวันนี้ผมเสนอสามตัวนี้พร้อมกัน
ทั้ง เน็ก อ๋อคือหมายถึงว่านอกจาก
คุณจะซื้อตัวไหนก็ได้
นอกจากบอกแล้วเนี่ยยังบอกว่าราคานี้ยังไม่แพงยังซื้อได้
ยัง คุณเอกเอาง่ายๆว่า
อ๋อ
อี เอ เนี่ยร้อยหนึ่งใช่ไหม
อ่าอ่าไล่มาเป็นตัวเลยเดี๋ยวพี่หมู
ร้อยยี่สิบสองผมมองร้อยยี่สิบสองเนี่ยน้อยสุด
พี่หมูมองร้อยยี่สิบสองตอนนี้ร้อยหนึ่ง อี เอ
เป้าผมคือร้อยยี่สิบสองซึ่งซึ่งผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะมันจะมี
ใช่
upside จากเรื่องอื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ไม่ว่าซึ่งผมยังไม่ได้ใส่ขนาดนั้นแล้วก็ไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถบรรทุกแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อการส่งเพิ่มเติมลงไอ้ไอ้ที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นแค่รถเมล์ถูกไหม
ครับ ครับ ครับ
อ่าแต่มันยังมีรถบขสรถอะไรอีกเยอะแยะเลยนะ
อ่าอ่าอ่า
อ่าไอ้พวกนี้มันก็จะ
เดี๋ยวนะ
top เข้าไปเอาเป็นว่าตีซะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ upside จากอีเอภายในเดือนสองเดือนไม่เกินนี้หรอก
อ่า อีเอร้อยไปร้อย ร้อยยี่สิบสองใช่ไหม
ใช่อ่าแล้วก็เน็ก
อ่ามาเน็ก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 
เนี่ยผมมองเยอะกว่านั้นอีกเพราะว่า เน็ก ผมเชื่อว่ามันจะ break high เพราะว่า เน็ก เนี่ยเอ่อที่ผ่านมาต้องบอกว่ามันอาจจะผิดหวังนิดหน่อยเพราะว่า เรื่องของการที่เน็กมันไปพึ่งพาตัวส่งมอบรถเป็นหลักถูกไหมคุณเอกมันไม่มีกำไรอย่างอื่นเลยไงเวลามันลงมันก็เลยเลยเลยอาจจะเวียงเวียงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่เนื่องจากตอนเนี้ยเออแต่เนื่องจากตอนเนี้ยคือไอ้ไอ้สองเจ้าที่ผมพูดอะสมายกับสมาร์ทบัสเนี่ย
ครับ ครับ ไฮเดิมมายี่สิบสาม อ่า
มันเป็นลูกค้าเน็กอยู่แล้ว
ไม่พี่หมูถามนิดนึงนะถามก่อนจะสรุปเน็กคือคือถามว่ามันจะไปอีหลอบเดียวเหมือนไอ้สากลแท็กซี่ก่อนหน้านี้ไหม
อันนี้ผมบอกได้เลย
คือเวลา
ไม่
เวลาเวลาเดี๋ยวก่อนนะเวลาเราทำเองกินเองชงเองเหมือนเหมือนรถเมล์เนี่ยรถร่วมบริการเนี่ยอันนี้ชัดเจนนะโครงสร้างดีเอ่อการจัดของบริษัทนี่เห็นด้วยแล้วก็วางแผนดีมากเพราะมันกินเองชงเองแล้วก็ทุกอย่างเองหมดแล้วได้ทั้งสามบริษัทแต่พอเวลาเราไปคุยกับ
ครับผม
third party เนี่ยมันจะเหมือนไอ้สากลแท็กซี่ไหมก่อนหน้านี้ที่ คุยอ่ะ
ไม่เหมือนครับเพราะว่าแท็กซี่ข้อแรกเลยเนี่ยมันเป็น
ไม่เหมือน
third party มันไม่ได้ทำกับรัฐ
อืม ครับ
อ่าผมพูดถูกไหม
ถูกครับ
ถ้าเวลาคุณทำกับรัฐเหมือนสมคล้ายๆกับสัมปทานนะคุณนึกภาพอ่ะ
อ่าไม่แต่ไอ้รถบรรทุกนี่ไม่ได้ทำกับรัฐเหมือนกันนี่ที่เขาไปคุยนี่
ผมถามว่าธุร ไม่รถบรรทุกไม่ทำกับรัฐแต่ผมยังไม่ยังพูดว่าผมยังไม่ได้ใส่รถบรรทุกเข้าไปเยอะแยะเลยนะ
อ๋อนี่ขนาดไม่ใส่รถบรรทุกกำลังจะพูดอย่างนี้อ่า
ใช่ เอาแค่เอาสิ่งที่เราเห็นก็พอแล้ว
เอาเฉพาะรถเมล์เนี่ย
ใช่ใช่
อืมยี่สิบบาทจะไปเท่าไหร่
คือคือผมว่าก็ไฮเก่าน้อยๆอ่ะ
ยี่สิบสามยี่สิบสามไฮเก้าอืม
อ่าใช่ใช่แล้วเดี๋ยวถ้ามีอย่างอื่นก็อาจจะดีดขึ้นไปอีกผมมองอย่างนั้นนะ
ครับส่วน
ส่วน บีวาย ดี เนี่ยผมว่ามันไปได้ไปอีกเพราะว่าคุณตีง่ายๆว่า
บีวายดี
บี วาย ดี เนี่ยจากขาดทุนใช่ไหมตอนนี้มันขาดทุนอยู่เนาะ
ใช่ใช่ตอนที่เป็นโบรกอ่ะมันขาดทุน
มันต่อไปเนี่ย มันจะกำไรหลายร้อยเป็นหลักหลายร้อยนะเพราะว่า คือคือไอไอไอสายหนึ่งที่ผมพูดอะไอผมไม่ได้พูดถึงสายผมพูดถึงคันหนึ่งผมพูดผิดไม่ใช่สายคุณเอกพูดผิดคันหนึ่งอะกำไรร่วมล้านอะปีหนึ่งอะเออ
อืม ครับ อ๋อผมก็เลยถามว่าต่อเดือนคือคันหนึ่งใช่ไหมอ่ะ
ปีปีปีไม่ใช่ต่อเดือน
ที่ เข้าใจก็เมื่อกี้ผมก็เลยถามไงว่าสายหรือคัน
แต่แต่ผมแต่มันแต่ มันมีกี่คันคุณเอก
หรือหรือปี อ่าเข้าใจอันนี้อันนี้ชัด
มันมีตั้งกี่คันน่ะเออ
ก็เมื่อกี้ผมคูณออกมามันได้น้อยไงผมไม่ได้ถามพี่หมูว่าต่อเดือนหรือเปล่าครับ
ผมพูดผิด ไม่ใช่สายครับคันครับขอโทษทีครับแหม
อ่า อ่าคันหนึ่ง
ต้องเกานิดนึงนะมันมันเลยคันไปหน่อย <laughs> ก็ก็เอาเป็นว่าสามตัวเนี่ยให้ท่านมองไปด้วยกันแล้วก็อย่างที่ผมบอกอะคือถ้าตัว อี เอ มันหนักหน่อยมันตัวใหญ่เนาะท่านก็เอ่อต้องเข้าใจว่าพอเราตัวใหญ่เนี่ยมันก็จะมี block trade มาผสมมีนู่นนี่อะไรใช่ไหมมันก็จะขึ้นได้ช้ากว่าแต่บางจังหวะพอตัว
ครับ
เน็ก ตอนนี้มันอยู่กลางๆหมายความว่าเอ่อ หุ้นมันก็กลางๆอ่ะมันไม่ได้เบาเท่ากับ
อืม
บี วาย ดี เนาะ เออ
อืม
เดี๋ยวนี้มันก็จะเลยจะขึ้นได้ง่ายกว่าแต่ผมว่า stage ต่อไปอ่ะสามตัวนี้มันจะไปด้วยกันเพราะว่า
อืม
ไอ้เรื่องราวนี้มันโผล่มันมันออกมาแล้วแต่มันจะมีเรื่องอื่นๆเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับก็ก็ฝากไว้นะครับชุดที่หนึ่งผมอยากจะอธิบายเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยก็ติดตามหุ้นสามตัวนี้มาแล้วก็ เอ่อวันนี้พอมันมันขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะถ้ามันยังไงต่อมันจะไปต่อไหมอะไรอย่างเงี้ยผมต้องเรียนว่าโดยพื้นฐานยังมีอีกครับยังมียังมีเรื่องราวที่รอให้ท่านเนี่ยตลาดเปิดเผยแล้วกันเอาแล้วก็หุ้นมันก็จะ
ครับ
เป็นอย่างที่ท่านเห็นอย่างนี้